เมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมานะคะเป็นวันอวกาศแห่งชาติจีน เขาก็เลยถือโอกาสในการเปิดตัวยาน Zhurong ค่ะ ยานนี้จะมีหน้าที่สำคัญก็คือเป็นยานสำรวจพื้นผิวของดาวอังคาร เขาบอกว่าชื่อนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับเทพเจ้าแห่งไฟ ซึ่งเป็นเทพในตำนานของจีน
ครับ
แล้วก็มีความเชื่อด้วยนะคะว่ายานนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จบนห้วงอวกาศของจีนอีกด้วยละค่ะ โดยองค์การบริหารอวกาศแห่งชาติจีนหรือว่า CNSA ได้มีการประกาศว่ายานสำรวจพื้นผิวดาวอังคารลำแรกของจีน ได้รับการตั้งชื่อว่า Zhurong ตามชื่อเทพเจ้าแห่งไฟในตำนานของจีนโบราณ ซึ่งมันก็พ้องกันกับความหมายชื่อดาวอังคารในภาษาจีน ที่แปลว่าดาวเคราะห์แห่งไฟ โดยการประกาศนี้มีขึ้น 24 เมษายน ซึ่งตรงกับวันอวกาศแห่งชาติของจีน ชื่อดังกล่าวนะคะเป็นอีกตัวอย่างของความใฝ่ฝันทางวิทยาศาสตร์ ของคณะผู้ทำงานด้านการบินและอวกาศของจีน ภายหลังจากที่พวกเขาได้มีการตั้งชื่อยานอวกาศไปหลายลำ ซึ่งรวมไปถึงเทียนเหวิน ช้างเอ๋อ และเป่ยโต ตามวัฒนธรรมของจีนดั้งเดิม ซึ่งก็เป็นการสะท้อนจิตวิญญาณในการสำรวจ และความเชื่อมั่นทางวัฒนธรรมของชาวจีนค่ะ โดยจีนได้มีการปล่อยยานสำรวจดาวอังคารเทียนเหวินวัน เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2020 โดยยานลำดังกล่าว ซึ่งประกอบไปด้วยยานโคจร ยานลงจอด ยานสำรวจพื้นผิว ภารกิจสำรวจดาวอังคารเนี่ยจะเป็นการลงจอดแบบนุ่มนวลในเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งก็เป็นขั้นตอนอัตโนมัติที่ใช้เวลานาน 7-8 นาที โดยยานลงจอดจะใช้รูปทรงตามหลักอากาศพลศาสตร์ การปล่อยร่มจรวดถอยหลัง เพื่อชะลอความเร็วแล้วก็รับน้ำหนักกระแทกในการลงจอดค่ะ นี่คืออีกขั้นหนึ่งของจีนนะคะ ส่วนถ้าไปดูที่สหรัฐ องค์การ NASA ค่ะได้มีการเผยภาพถ่ายสีครั้งแรกของพื้นผิวดาวอังคาร ซึ่งถ่ายจากเฮลิคอปเตอร์จิ๋วที่เราเรียกกันว่า Ingenuity บินอยู่ที่ความสูง 5.2 เมตร เหนือพื้นผิวของดาว นี่เป็นการขึ้นบินครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งใช้เวลา 52 วินาที นานกว่าการขึ้นบินครั้งแรก 13 วินาที และบินขึ้นไปสูงถึงความสูง 4.9 เมตร ในภาพนะคะแสดงเห็นพื้นผิวดาวอังคารที่เต็มไปด้วยฝุ่นดินก้อนหิน แล้วก็ส่วนล่างของภาพยังจะเห็นเงาของเฮลิคอปเตอร์ที่ทอดอยู่บนพื้นผิวของดาว รวมทั้งร่องรอยของล้อของยานสำรวจ Perseverance ด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากนี้เองนะคะ ภายหลังจากนี้ เฮลิคอปเตอร์จิ๋วนี้มีกำหนดจะขึ้นบินอีกครั้งเป็นครั้งที่ 3 ในวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายนนี้ ในความสำเร็จในการบินของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มีขึ้นท่ามกลางความท้าทาย เนื่องจากอากาศบนดาวอังคารมีความหนาแน่นต่ำกว่าบนโลกมาก ส่งผลให้ใบพัดต้องได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษให้สามารถหมุนได้เร็วมากขึ้น จึงจะสามารถขึ้นบินได้นั่นเองค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะครับ อย่าลืมครับเข้าไปกด subscribe และกดรูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเรายังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ รอให้ติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นครับ ใครอยากที่จะรับชมรายการแบบสดๆ อีกหนึ่งช่องทางครับ ที่สามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกันก็คือที่ Facebook TNN Live นะครับ นอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถติดตามเราได้ เข้าไปคลิกที่ใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ